เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ออกมาดับข่าวลือว่าต้นสังกัดของตนไม่มีความคิดที่จะขายยูริเตเลมองกองกลางทีมชาติเบลเยียมออกจากทีมในเดือนมกรานี้ นักเตะวัย 23 ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกแบบถาวรเมื่อซัมเมอร์ปี 2019 ปีเตอร์สมิธที่ปรึกษาของเขากล่าวผ่านสื่อบ้านเกิดว่าตีเลมองนั้นมีความฝันของตัวเอง และก็มีความสนใจในตัวเขามากมาย แต่ถึงกระนั้นร็อดเจอร์ก็ออกมาดับเทียนกับตลาดนักเตะเดือนมกราที่กำลังจะเปิดขึ้นว่า คุณจะเห็นว่าเรื่องราวต่างๆในเวลานี้ก็แค่เอเย่นที่เริ่มมันและเรื่องราวก็อย่างที่ออกมา ดังนั้นผมมั่นใจว่าในกรณีของยูริเองก็ไม่แตกต่างกัน เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์และเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราในช่วงเวลาที่มีเขาอยู่ที่นี่ จนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงและจนถึงวันสุดท้ายของผมกับสโมสร ผมจะยังคงช่วยเหลือเขาทั้งในการเป็นนักเตะและการพัฒนา เขามีความสุขกับการทำงานที่ยอดเยี่ยม เขารักฟุตบอล เตรียมพร้อมสำหรับการมีชีวิตเพื่อเป็นนักเตะที่ดีที่สุด เขายังเด็กมาก แต่ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย โชคดีที่เขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่ต้องการปรับปรุงและพัฒนา และเขากำลังทำสิ่งนั้นที่นี่ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับชื่นชอบวิธีการเล่นของลูกทีม โดยเฉพาะความเร็วในการสร้างเกม ในนัดที่เปิดบ้านเลสเตอร์ซิตี้สเตเดียมเอาชนะ AEK เอเธน 2-0 ในศึกยูโรปาลีกนัดล่าสุด เลสเตอร์ได้ 2 ประตูจากเกมนี้จากเซกิสซุนแดและฮาเวียร์ บาร์นทำให้พวกเขารักษาตำแหน่งแชมป์กลุ่มเอาไว้ได้ นี่คือสถานการณ์ที่เราคุยกันไว้ก่อนเกม เราต้องการจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม และจบรอบแบ่งกลุ่มให้ดี นักเตะทุกคนตอบสนองในสิ่งนั้นได้ดีมาก เราเริ่มต้นเกมได้ดีและในช่วง 25 นาทีแรก เราเล่นกันอย่างเข้มข้น และเต็มไปด้วยสปีดเกม ก่อนทำ2ประตูสำคัญ ซึ่งพวกเขามีโอกาสทำประตูเพิ่มได้มากกว่านี้ ปัญหาเดียวที่เราจะต้องปรับแก้กันต่อไปก็คือการเคลียร์บอล เราปล่อยให้ผู้เล่นได้เล่นลูกเตะมุมง่ายเกินไป นอกเหนือจากนั้นเรารักษาจังหวะการเล่นได้ดี และเล่นด้วยสปีดที่ยอดเยี่ยม หลังจากเซคิซุนแดทำประตูเบิกร่องให้กับเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ AEK เอเธนไปก่อนตั้งแต่ 12 นาทีแรก ถัดจากนั้น 2 นาทีฮาเวียร์ บาร์นปีกจรวดที่เติบโตมาจากเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ก็มาบวกประตูที่ 2 และเป็นประตูที่ 6 ของตัวเองในซีซั่นนี้ นั่นทำให้เลสเตอร์ปิดจ็อบในเกมยุโรปได้สำเร็จ เลสเตอร์เก็บชัยชนะที่ 4 จาก 6 นัดในรอบแบ่งกลุ่มทำให้ลูกทีมของร็อดเจอร์จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเหนือเอสซีบราก้าทั้งประตูได้เสียและ head to head ทำให้พวกเขาอาจพบกับงานที่เบาลงในการจับสลากรอบ 32 ทีมสุดท้าย ฮาเวียร์ บาร์นผู้ทำประตูที่ 2 ให้กับทีมเล่นง่ายขึ้นกล่าวกับ LCFC TV หลังจบเกมว่า มันสำคัญมากที่เราเอาชนะได้ในเกมนี้ เรารู้ว่าเกมของเรามีผลกับคู่บาก้า แน่นอนพวกเขาชนะ ดังนั้นมันจึงสำคัญเช่นกันที่เราสามารถคว้าชัยชนะมาได้ เราเล่นกันได้ดี ยิงได้2ประตู พร้อมกับคว้าแชมป์กลุ่ม ดังนั้นมันทำให้เรามีความสุข ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญ และมันช่วยให้เราผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ เลสเตอร์สร้างสถิติ 100% ในการคว้าชัยชนะยามเล่นในบ้านศึกยุโรปฤดูกาลนี้ และนั่นส่งผลถึงความมั่นใจของทีม มันเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเรา เมื่อพวกเรารู้ว่าทีมอื่นต้องมาเยือนเราที่นี่ เรากำลังสร้างมาตรฐานที่ดี และเราจะแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายในการมาเยือนที่เลสเตอร์ซิตี้สเตเดียม ใครก็ตามที่เราจับสลากเจอกันในรอบต่อไป มันก็จะแสดงให้เห็นว่าเราคืองานยากสำหรับพวกเขา ไม่ว่าใครก็ตามที่เราต้องเจอ เราก็พร้อมที่จะรับมือ การแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกฤดูกาล 2020 ที่เพิ่งจบการดวลแข่งรอบแบ่งกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อย พร้อมก็ได้ทีมไปเล่นในรอบน็อกเอาท์เย่าเยือนรวม 32 ทีม จากแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มรวม 24 ทีม และทีมที่ตกรอบจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาอีก 8 ทีม สรุปทีมที่ผ่านเข้ารอบ 8 กลุ่ม มีดังนี้ กลุ่ม A โรม่า ยังบอย กลุ่ม B อาร์เซนอล โม กลุ่ม C เลเวอร์คูเซ่น สลาเวียปราก กลุ่ม D กลาสโกเรนเจอร์ เบนฟิก้า กลุ่ม E PSV ไฮโอเฟน กรานาดา กลุ่ม F นาโปลี เรอัลโซเซดัด กลุ่ม G เลสเตอร์ซิตี้ บลาก้า กลุ่ม H เอซีมิลาน ลิว กลุ่ม I บียาริล มัคคาบี้ เทลอาวิฟ กลุ่ม J ทอตแนมฮอสเปอร์ รอยัลอันทเวิร์ป กลุ่ม K ดินาโมซาเกร็บ โบฟแบเกอร์ และกลุ่ม L ฮอฟเฟนไฮม์กับเลสตาเบลเกรด ขณะที่ 8 ทีมที่ร่วงมาจากการเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คลับบรูก ชัคตาโดเนต อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คลาสโนดา เรดบูลซาลบวก ดินาโมเคียฟ และโอลิมเปียกอส ซึ่งการจับสลากประกบคู่ยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้าย จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคมนี้ ในเวลา 19 นาฬิกา เต็งแชมป์คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หล่นลงมาเตะรายการนี้กับไก่ได้ทองท็อตแนมฮอสเปอร์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในอัตราเท่ากันที่ 6-1 ตามมาด้วยไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล 7-1 และเอซีมิลานขาใหญ่จากกัลโช่เซเรียอาอิตาลี 12-1 ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก โดยมีศักยภาพในเชิงพาณิชย์เป็นอย่างมาก และสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้รวมตัวกันเป็นแบรนด์ที่สร้างรายได้มหาศาลผ่านสปอนเซอร์ รวมถึงรายได้จากการแข่งขันและเงินรางวัล สโมสรไม่เพียงแต่ทำผลงานให้ดีในสนามในทุกวันนี้ แต่พวกเขายังต้องบริหารจัดการระยะยาว เพื่อที่จะถือว่าประสบความสำเร็จ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่มีคนติดตามมากที่สุดในโลก ด้วยเหตุนี้สโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกก็มาจากอังกฤษเช่นกัน เรามาดูสโมสรฟุตบอลที่ร่ำรวยที่สุด 5 ที่ในอังกฤษว่ามีที่ไหนบ้าง 1. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รายได้ 765 ล้านยูโร มูลค่า 3,983 ล้านยูโร แม้ผลงานในสนามเวลานี้อาจไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุด แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการลูกหนังมาโดยตลอด และยังคงเป็นสโมสรฟุตบอลที่โดดเด่นที่สุดในอังกฤษ นับตั้งแต่ในทศวรรษแรกของศตวรรษที่ 21 ปีศาจแดงเป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้รับความนิยม และมีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก ทำให้พวกเขายังคงได้รับข้อเสนอจากสปอนเซอร์ต่างๆ และสร้างกำไรมหาศาลได้มากมาย แม้จะต้องดิ้นรนสร้างผลงานมาตลอดในช่วง 2-3 ปีให้หลัง แต่พวกเขาก็ไม่เคยห่างจากเวทีแชมเปี้ยนส์ลีก ดังนั้นไม่เคยมีปัญหาขาดรายได้จากการถ่ายทอดสดมากนัก ส่งผลให้แมนยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศต่อไป 2. แมนเชสเตอร์ซิตี้ 678 ล้านยูโร มูลค่าการตลาด 2,688 ล้านยูโร แมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเป็นที่น่าจับตามองอีกครั้งในแวดวงลูกหนังอังกฤษ หลังจากการเข้ามาเทคโอเวอร์ของกลุ่มอาบูดาบี ซึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกเขาก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลก โดยช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะปีหลังๆ มักจะสร้างความฮือฮา และเป็นทีมที่โดดเด่นที่สุดทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา พวกเขาไม่เพียงแต่มีผลงานดีที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังมีผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมอย่างเป๊ป กัวเดียโอลาโค้ชที่โด่งดังในเรื่องของการบริหารทีมดีที่สุดคนหนึ่งในเกมฟุตบอลสมัยใหม่ 3. เชลซี รายได้ 597 ล้านยูโร มูลค่าการตลาด 2,576 ล้านยูโร เชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในยุโรป นับตั้งแต่โรมัน อาราโมวิช มหาเศรษฐีชาวรัสเซียซื้อสโมสร เขาอัดฉีดเม็ดเงินสู่ทีมเป็นจำนวนมาก และไม่ลดละในความพยายาม ที่จะทำให้เชลซีทำผลงานให้เลิศเลอที่สุด ตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาหลายทีมประสบปัญหาทางการเงินจากโควิด -19 แต่สำหรับเชลซีพวกเขายังสามารถใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่ จากสภาวะทางการเงินอันแข็งแกร่งของอัมราโบวิช 4. อาร์เซนอล รายได้ 520 ล้านยูโร มูลค่าการตลาด 2,267 ล้านยูโร อาร์เซนอลอาจมีช่วงเวลาที่ยากลำบากนับตั้งแต่อาร์เซนเวนเกอร์ออกจากสโมสรหลังรับใช้ทีมมานานกว่า 2 ทศวรรษ แต่ตอนนี้พวกเขาได้รับการจับตามองอีกครั้ง หลังจากแต่งตั้งมิเกล อาร์เตต้าเป็นผู้จัดการคนใหม่ แนวโน้มของทีมในทุกวันนี้เริ่มเป็นไปในทิศทางบวกมากขึ้น ทำให้กลายเป็นหนึ่งในทีมที่โดดเด่น และเป็นแบรนด์ฟุตบอลที่น่าดึงดูดสปอนเซอร์มากขึ้น 5. ลิเวอร์พูล รายได้ 613 ล้านยูโร มูลค่า 2,183 ล้านยูโร ภายใต้การดูแลของเจอร์เกน คล็อปป์ หงส์แดงเติบโตขึ้นเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรป คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2018-2019 และพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2019-2020 พวกเขาลงทุนอย่างชาญฉลาดในตลาดซื้อขาย ทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีจากเม็ดเงินที่พวกเขาใช้ไป ด้วยเหตุนี้มูลค่าของลิเวอร์พูลจึงเติบโตขึ้นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา หงส์แดงกำลังเติบโตในด้านมูลค่าทีม และคาดว่าพวกเขาจะอยู่ในอันดับที่สูงขึ้นอีกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หากยังสามารถรักษาฟอร์มที่ดีในสนามได้แบบนี้